ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้า จุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า หก สี่ หก เครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับกับรายการข่าวลูกทุ่งกันต่อนะครับในช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องราวของหนึ่งในนักร้องจากค่ายชัวร์
ค่ะ
เอ็นเตอร์เทนเมนต์กันบ้างครับนั่นก็คือคุณไอดินอภินันท์นะครับในปีนี้เป็นปีที่เจ้าตัวเองก็ออกมาบ่นท้อๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นปีชงนะครับตามความเชื่อของคนที่นับถือในเรื่องนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวเองก็ออกมาบอกว่าไปบวชครับแต่ว่าเป็นการบวชแบบไหนไปติดตามจากปากของคุณไอดินอภินันท์
ล่าสุดไปบวชพราหมณ์นะครับผมก็หลายๆคนเอ๊ะไปบวชทำไมอกหักเหรอถึงไปบวชพราหมณ์นะครับ จริงๆแล้วไปไป เป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวนะครับผมเพราะว่านะครับอ่า ปีนี้เป็นปีชงของผมพอดีนะครับผมก็เลยอยากอยากทำอะไรบ้างอยากทำบุญคือโดยส่วนตัวเองโดยโดยส่วนตัวแล้วคือเป็นเป็นคนที่ ฝักใฝ่ในในในเรื่องธรรมะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะก็ก็เลยไปไปปฏิบัติธรรมนะครับผมก็ก็ก็รู้สึกดีนะฮะ ก็ก็ใครที่ที่มีจิตใจที่ว้าวุ่นนะครับผมก็ก็ลองไปทำดูนะครับไปปฏิบัติธรรม นะครับไปฉันอาไปกินอาหารเจเจนะครับผมไปกินอาหารเจนะครับผมอย่างน้อยๆถ้าไม่มีอะไรกลับมาเลยก็อย่างน้อยๆก็มีคำว่าสติกลับมานะครับผมมาสู้งานต่อมามาสู้กับโลกภายนอกต่อนะครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนักร้องนะครับที่เรียกว่าหลบนะครับไปเรียกว่าไปพักใจกันนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเห็นเหมือนว่านักร้องลูกทุ่งหลายคนนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเจอมรสุมชีวิตหรืออะไรไม่แน่ใจเพียงแต่ว่าได้ข่าวว่าไปบวชชีพราหมณ์ไปปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิกันหลายคนในช่วงเดือนที่ผ่านมาเหมือนกันครับ
ค่ะ เออ บางคนก็ไปบวชแบบ ห่มเหลืองเลยนะคะอย่างคุณไผ่พงศธรที่เพิ่งสึกออกมาเป็นต้นนะคะ
เออนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นใช่ครับ
ส่วนสองสาวนี้ค่ะ คุณสลักจิตนะคะ กับคุณจันจวงดวงจันทร์ต้องบอกว่าเธอเป็นน้องสาวแท้ๆเลยของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ได้เคยเห็นนะคะ เธอสองคนเนี่ยออกอัลบั้มคู่กันกับอัลบั้มสืบสานตำนานเพลงพุ่มพวงนะคะ หลายคนเลยติดอกติดใจบอกว่าเร็วๆนี้คู่นี้จะมีอัลบั้มร่วมกันอีกหรือเปล่า วันนี้ข่าวลูกทุ่งของเรามีคำตอบให้คุณด้วยค่ะ
ค่ะจันจงดวงจันทร์ค่ะ ถ้าถามว่าอนาคตจะมีการกลับมาร้องเพลงคู่กับพี่สาวสลักจิตอีกไหมก็ต้องดูทิศทางลมทิศทางเพลงก่อนค่ะแต่ถ้าถามว่าถ้าจะกลับมาร้องเพลงคู่แล้วเอาเพลงพี่พึ่งมาร้องก็ต้องเลือกเพลงก็เลือกเพลงที่แต่ว่ามีมีความคิดกันอยู่ว่าอาจจะเอาเพลงเก่าๆของพี่พึ่งมาร้อง เพราะว่าเพลงใหม่ๆที่พี่พึ่งร้องเนี่ยมีน้องๆร้องกันเยอะแล้ว ก็อยากจะเอาเพลงเก่าๆมาเพราะกับพี่พึ่งเพราะว่าพี่พึ่งเนี่ยร้องไว้เยอะมากๆเลยค่ะเพลงอีกหลากหลายเพลงที่แฟนเพลงอาจบางคนอาจจะไม่รู้จักด้วยก็ได้ แต่ว่าคงไม่รู้ว่าอนาคตอันใกล้หรือไกลนะคะ แต่ว่าอาจจะมีโครงการหรือว่าอาจจะทำเป็นซิงเกิลออกมาก่อน อันนี้ก็ต้องติดตามชมกันนะคะ
อย่างที่เธอบอกนะคะว่าต้องติดตามเร็วๆนี้ แต่ถ้าข่าวลูกทุ่งของเราทราบเมื่อไหร่รับรองว่าจะนำข่าวมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตาม ไอ จี หรือว่าไทม์ไลน์ส่วนตัวของคุณจันจวงดวงจันทร์นะครับต้องบอกในช่วงนี้สิ่งที่หนักอกหนักใจเธอมากที่สุดก็คือการลดความอ้วน
ทำไมคะ
ก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเธอบอกว่าน้ำหนักตัวเนี่ยครับหลังจากที่เธอได้แต่งงานกันไปนะครับเมื่อประมาณสามเดือน
อ่า อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยเลี้ยงดีหรือว่ามีความสุข happy in love ยังไง
เออ
น้ำหนักขึ้นไปประมาณเจ็ดปีเลยไอ้เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลแต่ว่าแฟนพี่พี่สลักจิตอะหรือพี่ไก่นะ
เจ็ดกิโลกรัมเลยทีเดียว ฮะ ฮะ
ก็ยังผอมเหมือนเดิมนะ
เออ
เออ
นะฮะแต่ก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็บอกว่าลดทั้งอาหารเย็นก็แล้วออกกำลังกายวันละประมาณสามสิบนาทีก็แล้วปรากฏว่าน้ำหนักของคุณจันจวงดวงจันทร์ยังไม่ลดเลยนะครับบอกว่ามีแต่เพิ่มกับเพิ่มนะเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนักร้องสาวคนนี้มากความสามารถจริงๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของนักร้องหนุ่มหุ่นดีครับคุณบัมณรงค์กรดนะครับไม่เคยอ้วนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าออกกำลังกายว่ายน้ำเข้าฟิตเนสอยู่ตลอดเวลาล่าสุดนี้นะครับเราได้สืบทราบมานะครับว่าการเตรียมงานในอัลบั้มชุดใหม่กำลังจะสองจิตสองใจนะครับว่าจะออกเป็นเพลงช้าก่อนหรือว่าเพลงเร็วก่อนเจ้าตัวเคยออกมาเปิดใจกับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วครั้งหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ถนัดเพลงช้าแต่ครั้งนี้ต้องการฉีกแนวออกเป็นเพลงเร็วครับ
ซิงเกิลใหม่นะครับ มีทั้งเพลงเร็วแล้วก็เพลงช้านะครับ แต่ว่าทุกคนจะได้ชมเพลงเร็วก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ชมได้ติดตามแน่นอนข่าวลูกทุ่งนะครับ ก็จะได้ไปเก็บทั้งเสียงแล้วก็ภาพอย่างแน่นอนการทำถ่ายมิวสิกวิดีโอของปั๊มนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ได้ข่าวว่าคุณบัมเองนะครับทุ่มทุนในการที่จะไปเรียนเต้นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าพื้นฐานการเต้นเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามีความตั้งใจอย่างสูงนะครับเคยได้มีโอกาสได้ดูในเรื่องของอ่าครับว่าการซ้อมเต้นของคุณบัมนะต้องบอกว่าโอ้โห
ค่ะ อ่าฮะ เป็นไงคะ
สุด
ออกสเต็ปแบบสุดฤทธิ์เลยเหรอคะ
ๆสุดๆเลยเพราะต้องการสร้างความฮือฮาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาเทียบรัศมีกับนักร้องรุ่นน้องอย่างใบเตยได้หรือไม่
โอ้โหเทียบค่ากับใบเตยเลยทีเดียวนะคะ
เห็นนัยยะว่าจะเป็นแบบนั้น
อืมแต่เราเห็นนะในการซ้อมนี่จะต้องมีคู่ซีตลอดเลยนะ
นะ ใครครับ
น้องกระเกต
อ๋อ
อ่าเขาไปซ้อมด้วยกัน
เออการะเกดจะมาแดนด้วยเหรอฮะ
ก็ไม่แน่นะ
เออก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามีอะไรเกิดขึ้นเสมอๆสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของนักร้องนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแนวหรือว่าอยากจะฉีกแนวไปทำอย่างอื่นนั่นเองครับ
เออ ค่ะ ค่ะอย่างที่คุณท็อปบอกนะคะว่าเรื่องราวของสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะนักร้องท่านนี้นะคะป่วยเป็นโรคโลหิตจางนะคะมาหกเดือนแล้วก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะสำหรับศิลปินแห่งชาติคุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะเราไปสืบข่าวมาเรียบร้อยแล้วอาการของคุณแม่ดีขึ้นค่ะคุณแม่ก็ฝากมาบอกแฟนๆด้วยนะคะว่าตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเกรงว่าถ้าใครได้ทราบนะว่าคุณแม่ไม่สบายเนี่ยอาจจะมีการโทรศัพท์ไปที่บ้านนะคะจนอาจจะไม่ได้พักผ่อนแล้วก็ฝากเตือนมาด้วยสำหรับแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนะคะให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ดิฉันผ่องศรีวรนุชนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมา พูดคุยกับแฟนๆเพลง ในรายการทีวีข่าวลูกทุ่งค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้ส่งเสียงไปยังประชาชนและแฟนเพลงที่ฟังอยู่ทางบ้าน และก็ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะสำหรับอาการป่วยของแม่นี่เป็นมาหกเดือนแล้วค่ะแต่ตอนนี้ได้ไปพบหมอเป็นครั้งที่สองแล้วก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเป็นโลหิตจางหกเดือนค่ะ ต้องทาน อายาสองร้อยยี่สิบห้าวัน ครั้งหนึ่งนะคะและครั้งที่สองก็ไปเจาะเลือดปรากฏว่า เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะหายเป็นปกติแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะเดี๋ยวพอบอกว่าผ่องศรีบอกว่าป่วยป่วยปุ๊บจะโทรศัพท์ <laughs> ถ้าจะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเป็นตัวเองเลยจะต้องรับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาตอนนี้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะไม่เป็นอะไรแล้วค่ะดีขึ้นค่ะแต่ขอให้เราทานยาตามปกติอย่างที่คุณหมอสั่งไว้อย่าละทิ้งนะคะเป็นห่วงสุขภาพของท่านด้วยนะคะเพราะวัยเรามากแล้วนะคะเราทำงานบางทีเราไม่มีเวลาจะดูตัวเราเองปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะไปให้คุณหมอเช็คร่างกายแล้วเราจะรู้เราเป็นอะไรเราจะได้หาทางแก้ไขด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆเพลงที่ยังรักและให้ความเมตตาและห่วงใยอยู่ผ่องศรีก็ห่วงท่านค่ะแต่ไม่มีโอกาสได้ไปพบท่านเท่านั้นเองนอกจากงานบุญงานกุศลเท่านั้นเองค่ะ
อย่างที่คุณแม่บอกนะคะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะคุณท็อป
ใช่นะครับเพื่อจะได้ทราบว่าเราเนี่ยมีสุขภาพหรือว่ามีเลือดนะครับหรือว่ามีไขมันมีน้ำตาลอะไรต่างๆหรือว่ามีโรคแปลกๆเกิดขึ้นมาในร่างกายของเราหรือเปล่านะครับเพื่อว่าในช่วงนี้นะครับแม่ผ่องเองนอกเหนือจากงานโชว์ตัวแล้วก็งานร้องเพลงตามงานบุญงานกุศลที่คุณแม่ได้บอกกับเราไว้เมื่อช่วงคลิปข่าวเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีอาชีพหนึ่งครับที่ตอนนี้คุณแม่มาทำอยู่แล้วก็บอกว่ากำลังสนุกสนานกับการเป็น นักจัดรายการวิทยุนะครับแหมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะใช้ภูมิความรู้
อา
ใช้เกี่ยวกับเรื่องราวของประสบการณ์ต่างๆนะครับในฐานะที่อยู่วงการมายาวนานแบบนี้นะครับนำประสบการณ์และก็เรื่องราวเนี่ยมาถ่ายทอดให้แฟนๆได้มีโอกาสได้ติดตามกันอย่างเรียกว่าใกล้ชิดแล้วก็เป็นเรื่องจริง
ค่ะ อืม
นะครับจากปากของคนลูกทุ่งตัวจริงด้วยสำหรับศิลปินแห่งชาติท่านนี้ครับ
ค่ะ
รายการข่าวลูกทุ่งก็ขออวยพรให้แม่ผ่องนะครับสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วทีเดียวครับ
ค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้านี่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลย อ่า ห้ามแบบว่ากระพริบตานะคะต้องติดตามฟังเลย
อืม
เขาบอกว่าเรื่องราวหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วบางทีนะคะ
อืม
หัวใจคนเราเนี่ยมันก็อยู่เหนือการควบคุมนะ
อ่าใช่นะฮะ
โอ้
แล้วก็บอกว่าหัวใจของเราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแบบแสดงอาการต่างๆทั้งเรื่องของความทุกข์ความสุขความเศร้าหรืออาจจะแสดงไปลงในโลกของโซเชียลมีเดียด้วยเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาปอกเปลือกหัวใจของนักร้องหนุ่มคนนี้ครับคุณมดรังสิมันที่บอกว่ารักร้าวในครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยเบรกนี้ครับเป็นมิวสิกวิดีโอของหนุ่มน้อยจากค่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ หรือว่า True Fantasia นั่นเองครับนี่คือน้องไทยวัชรินทร์นะครับบทเพลงที่ตีแผ่ชีวิตของเขาผ่านบทเพลงนี้ฝันที่ต้องเป็นจริงเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงสุดท้ายครับกับข่าวลูกทุ่ง
โอ้ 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 ให้ล้ม กี่ครั้ง ก็ยังไม่ถอย หัวใจ สำออยไม่เป็น แม้มีขวากน้ำลำบากยากเข็น จะเป็น อย่างที่ตั้งใจ พ่อจ๋า แม่จ๋า ทนเหนื่อยหน่อยนะ สักวันฟ้าคงเข้าใจ อ้อนวอนต่อดาวที่ฟ้าแสนไกล ขอเพียงครอบครัวสบายเท่านั้นก็พอ เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตันจะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง วันนี้มีน้อยก็กินตามน้อยอดออมเพื่อวันข้างหน้า เพื่อมืออุ่นๆที่อุ้มชูมา ก็พร้อมจะอด และทน พ่อจ๋าแม่จ๋า ทนเหนื่อยหน่อยนะ สักวันฟ้าคงเข้าใจ อ้อนวอนต่อดาวที่ฟ้าแสนไกล ขอเพียงครอบครัวสบายเท่านั้นก็พอ เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อต้องถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตันจะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อต้องถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตันจะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง
ไม่เป็นไรครับแม่ ไทยไหว ไทยอยู่ได้ครับ
ถ้าเหนื่อยนักก็กลับบ้านแล้วนะลูก
คิดถึงพ่อกับแม่นะครับ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน